สวัสดีค่ะ นี่คือพอดแคสต์เสียงคุยในใจ พี่กับน้อง เสียงที่จะมานั่งข้างๆใจคุณ เล่าเรื่องบางอย่างที่อาจคล้ายกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ บางครั้งเราก็แค่อยากมีใครสักคนรับฟัง ไม่ต้องปลอบ ไม่ต้องตอบกลับ แค่ฟังเฉยๆก็พอ ถ้าคุณเหนื่อยมา ถ้าคุณสับสน หรือแค่รู้สึกว่า วันนี้ไม่มีใครเข้าใจเราเลย ลองฟังเสียงนี้ดูนะคะ เพราะหนูอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอ ถ้าหากวันหนึ่ง คุณเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณเดินเข้าห้องเรียน เรารู้สึกเหมือนสายตาหลายคู่กำลังจ้อง ไม่ใช่เพราะเสื้อผ้า ไม่ใช่เพราะทรงผม แต่เป็นเพราะ คุณเป็นคุณ และนั่นดูเหมือนจะเป็นปัญหาสำหรับบางคน มีเสียงหัวเราะเบาๆ ตอนคุณเดินผ่าน มีข้อความแปลกๆโผล่ในกลุ่มแชท ที่ดูเผินๆก็เหมือนล้อเล่น แต่ข้างในคุณรู้ดี มันไม่ได้เล่นเลย มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ บางคนบอกว่าคุณคิดมาก บางคนบอกว่าเขาแค่แซว แต่ไม่มีใครฟังจริงๆว่า แผลในใจคุณมันเริ่มลึกแค่ไหนแล้ว จนบางที คุณเริ่มถามตัวเองว่า หรือเราจะผิดจริงๆหรอ หรือเราจะไม่ดีพอที่จะอยู่ตรงนี้ คุณเริ่มเปลี่ยนตัวเอง เริ่มไม่กล้ามองกระจก เริ่มพูดน้อยลง เริ่มหายไปจากบทสนทนา และเริ่มฝืนหัวเราะกับเรื่องที่คุณไม่ได้ขำเลย แค่เพื่อให้ใครบางคนยอมรับคุณ ทั้งที่เขาไม่เคยเห็นค่าคุณตั้งแต่แรก เราเข้าใจนะว่ามันเหนื่อยมาก ที่ต้องตื่นมาทุกเช้า แล้วไปยังที่เดิมๆ ที่ซึ่งคุณต้องระวังคำพูดตัวเองตลอดเวลา ต้องนั่งข้างคนที่อาจหัวเราะเยาะคุณลับหลัง ต้องยิ้มใส่คนที่ไม่เห็นหัวใจคุณเลยแม้แต่นิดเดียว มันไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันคือการใช้ชีวิตที่ไม่มีใครเห็นตัวตนคุณ ไม่มีใครอยากอยู่ในโลกแบบนั้นหรอก และคุณไม่ควรต้องทนอยู่ในโลกแบบนั้นคนเดียว เราอยากบอกคุณว่า คนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่ควรมีอำนาจขนาดนั้น คำพูดของเขาไม่ได้เป็นจริงไปกว่าความรักที่คุณมีต่อตัวเอง และการรอดจากทุกวันแย่ๆ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย แต่มันแปลว่า คุณเข้มแข็งมากแล้วต่างหาก โลกนี้ไม่ใจดีกับทุกคนเท่ากัน แต่ยังมีคนที่ใจดีอยู่เสมอ และถ้าคุณยังไม่เจอคนแบบนั้น งั้นเราขอเป็นหนึ่งในนั้นให้คุณก่อนก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่ต้องเก่งทุกวัน ไม่ต้องเข้ากับทุกคน ไม่ต้องฝืนยิ้ม คุณแค่ต้องอยู่ เพื่อไปให้ถึงวันที่ดีกว่านี้ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกไม่ไหว ขอให้คุณพัก ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณเหนื่อยจริงๆ คุณไม่ต้องรีบดีขึ้นในวันนี้ ไม่ต้องพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่ยอมรับว่าเรากำลังเจ็บ แล้วค่อยๆดูแลมันอย่างใจเย็น บางที การที่คุณยังอยู่ ก็เป็นความกล้าหาญแล้ว เราแค่อยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้ตัวคนเดียวในโลกนี้ ยังมีคนที่เข้าใจ ยังมีคนที่เคยผ่านมัน และตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ขอให้คืนนี้คุณไม่ฝันร้าย ขอให้พรุ่งนี้คุณได้อยู่ในพื้นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย และถ้าวันไหนไม่มีใครฟัง เสียงนี้จะยังอยู่ตรงนี้กับคุณเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งทุกวัน แต่คุณควรรู้ว่า คุณมีค่ามากพอ แม้ในวันที่คุณรู้สึกอ่อนแอที่สุด